เองก็มาทุกขนานดะดครับอ่าอันนี้มอบคนนี้มอบให้คนนี้เอออ่าแล้วก็จับนะครับจับมาได้หมายป็นเลขเลขอะไรครับหกเจ็ดเอาละใช่แล้วหกเจ็ดทีนี้ใช่เออเดี๋ยวครับเดี๋ยวมอบกันครับ ่าเดี๋ยคคนโ้นมว่าเป็นคนนี้ก่อนออ่าแล้วลวงต่อจะเอาของใครเอาของยายจุ๋มเ <c oughs> หมายเลขที่ออกหนึ่งศูนหหนึ่งศูนห้าครับมาแล้ว โซนห้ามอบให้กับ6 7เ็ดอ่ามอบให้กับ6 7เจ็ดออครับรับนอนอวันนาจับต่อครับอันนี้มีไข่ด้วยนะจับไข่ <มา S 2> ได้หมายเลขเร่ไงครับหมายเลี่ สี่สอง, 2> 4, 2. งสี่สองมองเ,เ,เ,เห็นตรงไหนแวบๆสี่ส,ส,งสงองมาแล้วอยู่ดีเออว่าเห็นตรงไหนแวบๆอาจับต่อครับจับต่ออ่าเคลายออกมา หนึ่งเจ็ดหนึน่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ดใครเบาพัดลมมาเดี๋ยวแกติวลม <c ười> ตัวแกเล็กจริงๆนะเอเอทำหอกลอกด้วยฮนะ ตัวมาได้หมายเลขเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสามมาแล้วลุงวุ้นมาแล้วลุงวุ้นครับอ่าลุงวุ้นครับเนี่ยก็มันเกิน หาลวงมาลวงมาได้เป็นได้หมายเลขเลขหมายเลขสี่เจ็ดฮะสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดครับมาแล้วนี่ลูกพี่ดาวของเรานี่เองครับเออลูกพี่ดาว เลขเจ็ดออกเรียบร้อยครับ <5. S 1> เจ็ดห้าดาวเรืองวดตนี่ออกอะไรหลับมนะอยหรอวนที่ออกอะไรหมายเลขที่ออกคือสองหนึ่งสองหนึ่งครับ สองหนึ่งอ้าว่่าอลูกาคดีนนาบาแดดาคดียวีันร้อวงครับระอ,อังครับครับเออ เลขที่ออก46 46ครับ46โดนอยู่โน่นนะฮะโน่นโน่นี่เป็นของหมู่สามทัางสองเลยนะแกยาวลือนเกินครับไม่ได้ยาวอย่างเดียวใหญ่เลยนะอ่ตัวแกครับอ่าเออบุญมาตรฐานผู้ชายคนนี้แต่46เอ้อ่าเดี๋ยวมอบให้ให้คุณลงพร้อมอาบ้าเดียวกันครับใช่ไหม พี่สมคิดครับครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากพี่สมคิดดำเนินการต่อจะไปไหนอีกเล่าพอผมต้องไปไประชุมที่โรงเรียนแล้วครับเขาตามแล้วฮะได้เขาโทรตามแล้วนะหมายเลขที่ออกครับเก้าห้าเก้าห้าครับเก้าห้าอยู่ตรงไหนเลยครับเก้าห้าเก้าห้าครับมาแล้ว,วามาแล้วฮะเออ แป๊บเดียวว่าแป๊บเดียวครับครัผู้ต่อยอยู่นะคะขอเสียงปบมือให้กับคุณเดียวหน่อยนะคะวันนี้เดี๋ยวถ้าหมดอันที่ดีก็เดี๋ยวมีนานะล้วนเอาอันนี้หมดไปแล้วเข้าใจไหมต่อต่อเลยหมายเลขที่ออกครับสองช่ยหมายเลขสองครับ เดี๋ยวขอต่อให้ครูบอกราวัลต่อนะคะเอารางวัลพิเศษจะมาต่อจากนี้ใช่ไหมหรือว่าจับได้หมดเลยจับก่อนจับไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราจับรางวัลแรกเปลี่ยนหมดก่อนเลยเดี๋ยวเราจับพิเศษให้หมดเลยนะครับแล้วก็จบเนาะ